สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้วันที่ 11 เมษายน 2567 ค่ะ แม่เพนมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเนาะ เพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางฮานอยของวันที่ 11 วันนี้ให้กับ FC ทางช่องเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นของอาจารย์ไสว ตาปากน้ำโพ อาจารย์ต้อยนำโชค แล้วก็ของแม่ลิ้วเนาะค่ะ ฮานอยวันนี้ค่ะ กะผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของสี่อาจารย์สี่สำนักนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจทุกๆ ท่านด้วยนะคะเนาะ คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจค่ะ ตาปากน้ำโพส่งให้แม่เพนตั้งแต่เมื่อคืนนี้ บอกว่าตาจะออกไปหา ออกเรือเนาะ ออกเรือไปหาปลาบ่ เพิ่นว่าประมาณ 2 คืนเนาะค่ะ ถ้ามีเวลาก็จะทำสูตรส่งมาให้ ถ้าบ่มีเวลาก็อาจจะบ่ได้ เพิ่นว่าเนาะ ค่ะ เพิ่นว่า โอ้ ก็บ่อยากเว้าหลายค่ะ เพิ่นว่าไปหาปลาก่อนเนาะ จะมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟก่อนเดือนนี้ เพิ่นว่า <laughs> ค่ะ เอาสู้ๆ ไปด้วยกันเนาะค่ะ ถ้าแม่เพ็ญมีแม่เพ็ญก็จะซอยค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญเบิ่งก่อน ถ้ามื้อแลงหมานแม่เพ็ญจะซอยค่าน้ำค่าไฟตาอยู่เนาะ เอาค่ะ กะก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้ค่ะ มาเบิ่งผลลาวพัฒนาก่อนเนาะ เมื่อวานนี้ลาวและฮานอย มีผู้ใดหมานแน่บ่หมานแน่เนาะ กะเบิ่งนำกันค่ะ ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้เนาะ เลขหกตัวก็คือออก 284 389 นะคะ ห้าตัว 84389 เลขสี่ตัวก็คือ 4389 สามตัวบน 389 สองตัวบน 89 และสองตัวล่างคือ 43 ค่ะ มาเบิ่งค่ะ เจ้าแรกค่ะ ของตาปากน้ำโพ ตาให้มาวิ่งรูด 1 กับ 4 มาที่ 4 เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้ามาที่ 4 ล่าง จับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนของแม่ลิ้วให้วิ่งรูด 2 กับ 6 บ่มีเนาะค่ะ 2 ไปอยู่ทางหน้าพู้นเนาะค่ะ ส่วนของเลขเขาฝากมา 1 กับ 2 บ่มีเนาะค่ะ FC บ่เข้าค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคให้ 2 เม็ดเดียว บ่มาเนาะค่ะ บ่เข้าเมื่อวานนี้เนาะ นี่ค่ะ ส่วนฮานอยค่ะ เมื่อวานนี้ผลฮานอยก็ออกที่นอยพิเศษ บนออก 672 ล่างออก 89 ส่วนนอยปกติบนออก 138 ล่างออก 24 ส่วนฮานอย VIP บนออก 635 ล่างออก 37 ค่ะ นี่ค่ะ ก็มาเบิ่งผลฮานอยกันต่อเนาะ เจ้าแรกค่ะ ของตาปากน้ำโพฮานอยแยก นอยพิเศษตาให้รูด 5 กับ 8 เนาะ ก็เข้าที่ 8 ล่าง แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ FC แล้วก็นอยปกติให้มา 2 กับ 5 ก็เข้าที่ 2 2 ล่างคือกันเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนนอย VIP ให้มา 9 กับ 2 บ่เข้าค่ะ บ่มีเนาะมื้อนี้ เมื่อวานนี้จับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ เอา บ่เป็นหยัง สู้ต่อไปนำกันค่ะ แล้วก็ของแม่ลิ้ว เมื่อวานนี้แม่ลิ้วให้วิ่งรูด 4 กับ 8 4 กับ 8 มาทั้งสองตัวเลยนะคะ FC แล้วก็จับคู่เข้าที่ 24 นอยปกติค่ะ 24 นอยปกติล่างตรงๆ ค่ะเนาะ นี่ค่ะ ของแม่ลิ้วก็เข้าหนึ่งนอย ชุดเน้นด้วยเนาะ ชุดเน้นเข้าที่ 24 ตรงๆ ล่างค่ะ ส่วนฮานอยรวมตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้ ตาให้วิ่งรูด 2 กับ 5 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะค่ะ จับคู่เข้าที่ 27 หรือว่า 72 นอยพิเศษตัวกลับเนาะ บน แล้วก็ 53 35 นะคะ หรือว่า 35 ตัวกลับบนของนอย VIP ค่ะ ฮานอยรวมตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้เข้าที่สองนอยนะคะ ก็คือนอยพิเศษและนอย VIP ส่วนเลขมีที่มา เลขมีที่มาเมื่อวานนี้ ฮานอยก็หลุด ลาวพัฒนาก็หลุดเนาะ บ่เข้าค่ะ นี่ค่ะ เลขมีที่มาเมื่อวานนี้หลุดแล้วเนาะ ส่วนของอาจารย์ไสวนี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวก็ให้เล่นได้ทั้งฮานอยและลาวพัฒนานี่ค่ะ ก็ที่ของฮานอยก็เข้าที่ 42 หรือว่า 24 นอยปกติเนาะ แล้วก็ 3 ค่ะ 43 เข้าที่ลาวพัฒนาล่างเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาล่างเนาะ ของอาจารย์ไสวค่ะ วิ่งรูดมาทั้งบนและล่างเนาะค่ะ ของนอย VIP 3 เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า เสียดายเนาะ มาทั้งฮานอยมาทั้งลาวเลยเนาะ วิ่งรูด 3 เมื่อวานนี้ ส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชคเมื่อวานนี้ฮานอยจับคู่หลุดเนาะค่ะ ก็เป็นธรรมดาเนาะ จับหน่อยคู่ก็ต้องหลุดเป็นธรรมดาค่ะ มีเข้ามีหลุดเนาะ ส่วนมากก็จะเข้าค่ะ FC ของอาจารย์ต้อยนำโชคเนาะ วิ่งรูดก็ยังเข้า 5 คือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ วันนี้ตามต่อกันเลย วันที่ 11 ได้มาแล้วแนวทางฮานอยของเจ้าแรกก็คืออาจารย์ไสวเนาะ อาจารย์ไสวให้มาฮานอยวันที่ 11 เมษายน 2567 ค่ะ วิ่งรูดบนล่างวันนี้ 9 กับ 6 ค่ะ จับคู่ 90 91 96 97 60 61 62 แล้วก็ 67 สามตัวมี 495 ค่ะ FC นี่ค่ะ 495 สามตัวค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้เนาะของอาจารย์ไสววิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 6 จับคู่ให้มามี 90 91 96 97 60 61 62 แล้วก็ 67 สามตัวมาฝากก็คือ 495 ค่ะ FC เอาไปตัดเล่นกันเด้อค่ะเนาะ ได้แนวทางฮานอยอาจารย์ไสวแล้วไปต่อกันค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชค วันนี้อาจารย์ต้อยนำโชคให้มาฮานอยวิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 ค่ะ 3 กับ 4 จับคู่ 3553 3773 3883 48 แล้วก็ 84 เนาะ มื้อนี้อาจารย์ต้อยนำโชคมีเลขวินมาฝาก FC ทั้งช่องด้วยเนาะ ก็คือ 345 678 ผู้ใดมักตัวใดไปจับเอาเนาะค่ะ เลขวินเพิ่น เพิ่นว่า ถ้าว่ามักของเพิ่นจับคู่ให้ก็เอาตาม ผู้ใดงบน้อยเนาะ งบน้อยก็เอาตามที่เพิ่นจับคู่ให้ หลุดก็ถือว่าหลุด เข้าก็ถือว่าเข้าค่ะเนาะ นี่ค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชคให้มาฮานอยวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 จับคู่ 3553 3773 3883 แล้วก็ 4884 เลขวินมี 345 678 ค่ะ นี่ค่ะ ได้หรือยังเนาะ แคปหน้าจอเอาค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของอาจารย์ไสวและอาจารย์ต้อยนำโชคเนาะ ได้แล้วไปต่อกันค่ะ ของแม่ลิ้วค่ะ ฮานอยแม่ลิ้ววันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่างค่ะ 3 กับ 6 เนาะ ชุดเน้นมี 28 34 36 47 68 ส่วนชุดรองมี 23 35 และก็ 58 เด้อค่ะ FC แนวทางเนาะ ฮานอยรวมของแม่ลิ้ววันนี้วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 6 ชุดเน้นก็มี 28 34 36 47 แล้วก็ 68 ชุดรองมี 23 35 และ 58 เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อค่ะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 7 เนาะ วันนี้ 4 กับ 7 จับคู่ให้ 40 43 45 48 70 73 75 78 ค่ะ แนวทาง ฮานอยรวมวันนี้ของตาปากน้ำโพวิ่งรูดบนล่างค่ะ 4 กับ 7 จับคู่ 40 43 45 48 70 73 75 แล้วก็ 78 ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมของแม่ริ้วและฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้กันเด้อค่ะ แคปหน้าจอจ้า ได้แล้วไปต่อที่ฮานอยแยกเนาะ ผู้ใดงบน้อยทุนน้อยกะเบิ่งฮานอยแยกของตาปากน้ำโพเอาไปเป็นแนวทางกันค่ะ ฮานอยแยกวันนี้ของตาปากน้ำโพได้มา นอยพิเศษรูด 5 กับ 8 จับคู่ 54 57 84 87 แล้วกะนอยปกติให้รูด 4 กับ 7 จับคู่ 40 43 70 73 ส่วนนอย VIP รูด 9 กับ 2 จับคู่ 98 91 28 21 เด้อค่ะ FC เนาะ ฮานอยแยกวันนี้ตาปากน้ำโพได้มาฝากคนงบน้อย ก็คือนอยพิเศษให้รูด 5 กับ 8 จับคู่หน่อยคู่ก็คือสี่คู่เนาะ 54 57 84 87 ส่วนนอยปกติให้ 4 กับ 7 จับคู่ 40 43 70 73 ส่วนฮานอย VIP 9 กับ 2 จับคู่ 98 91 28 กับ 21 ค่ะ วันนี้แม่เพนได้สี่สำนัก สี่เซียน สี่อาจารย์มาฝาก FC ทางช่องแล้ว ขอให้ทุกท่านเฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนเด้อค่ะเนาะ วันนี้วันดี เป็นวันพฤหัสนะคะ ขอให้ FC ทางช่องร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนเด้อค่ะเนาะ ปีใหม่สงกรานต์ ขอให้ทุกท่านเดินทางอย่างแคล้วคลาดปลอดภัย ไปเล่นไปเที่ยวทางใดก็ขอให้เจอแต่ความสุขสนุกสนานเนาะ เอา คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่